ฟังเพลงเร็วๆปิดท้ายครับโชคดีที่มีเมียแก่นะ เพลงของคุณยอดรักสลักใจ โอ้ชมการเต้นอันน่ารัก ของพระเอกเจไดนะฮะเป็นพระเอกที่เต้นน่ารักที่สุด
โชคดีที่มีเมียแก่
เฮ้
เขาดูแลฉันเป็นอย่างดี
ยังดี
ยามนอนก็คอยพัดมี
โอ้โหน่ารักมาก
รู้อย่างนี้มีไปตั้งนาน
มา
รูปร่างแม้อ้วนไปหน่อย
แล้วยังไงฮะ
ท้องน้อยยุยยุยก็ดูดี หน้าตาก็เย้ายวนยี อายุยังไม่ถึง50เจ้าสาวอย่าเข้ามาใกล้
สาวๆอย่าเข้ามาใกล้
ฉันไม่สนใจ ฉันไม่สนหรอก
ไม่สนหรอก
สาวๆมีแต่ปลมีแต่ปลอกมีแต่หลอกเรา
โอ้โห ลิ้นดีด้วย
ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันชอบที่มีเมียแก่
เมียแก่
ฉันไม่แคร์ใครจะว่าไง
ว่าไง
ไรมีขอให้จงภูมิใจ ภูมิใจ ที่ได้เมียแก่ สาวๆอย่าเข้ามาใกล้ฉันไม่สนใจ
สาว
ฉันไม่สนหรอก
เอ้ยปัด
สาวๆมีแต่ปลิ้นมีแต่ปลอกมีแต่หลอกเรา
เจได
เขาไม่เอาด้วยหรอก
นี่เชิดด้วย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบจริงเหรอ แม่จิ๊บถูกใจสิ่งนี้
สาวๆอย่าเข้ามาใกล้ฉันไม่สนใจ
มันคือการแสดง
ฉันไม่สนหรอก สาวๆมีแต่ปิ้นมีแต่ปลอกมีแต่หลอกเรา
ทำไมจ๊ะ
เขาไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้
ฉันชอบที่มีเมียแก่
ฉันชอบที่มีเมียแก่
ฉันไม่แคร์ใครจะว่าไง
ว่าไง
ใครมีขอให้จงภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เมียแก่
เฮ้
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ที่ได้เมียแก่
ที่ได้เมียแก่ ภูมิใจ
ภูมิใจที่มีเมียแก่
ที่มีเมียแก่
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
สาวๆเข้ามาใกล้
แม่จิ๊บไม่ถูกใจสิ่งนี้อ่ะ เข้ามาใกล้ไปไกลๆใช่โดยเฉพาะหลานชายนี่เขาไม่ชอบ
ๆอ๋อ ไม่ชอบครับ
เขา
ผมชอบ
คอกระเช้า ถ้าเป็นคอกระเช้าได้เลยใช่ไหม
พูดเป็นเล่น
หยอกเล่นเนี่ยครับเข้ากับเพลงเนี่ยขอบคุณมาก ก็กลัวเรียก หรือปัดเนี่ยเอาออก อะไรครับเนี่ยใครเนี่ยมาดีๆเต้นๆในคณะไหนอ๋อคณะหมูกรอบไม่ใช่คณะเรา
โอเค คณะหมูกรอบ
เขาบอกสงสัยจะฟังไม่จบเนี่ย ผมไม่แก่เด้อไม่จิบบอกยังไม่แก่สวัสดีเช่นกันนะครับ
โอเค เป็น เนื้อเพลงเฉยๆครับผม
มันเป็นเนื้อเพลงเฉยๆนะครับ เป็นเนื้อเพลงขอบคุณมากนะครับ
ก็เพลงสนุกสนุกนะฮะหัวเราะหัวเราะ
ใช่แล้วขอบคุณ มาในน้ำใจทุกๆคนนะครับที่มอบให้กับพวกเรานะครับทุก ในค่ำคืนนี้หากมีวาจาใดที่ไม่สุภาพ หรือว่า <laughs> ท่าทางอะไรที่ไม่สุภาพก็ต้องกลับขอประทานภัย
สา วๆเข้ามาใกล้ๆจนไม่สนใจ
มันเรียกหรือไล่เนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ขอบคุณครับ ใช่แล้วนะครับก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ